มาพบกับแพรกับโจนะคะ กับช่องทุกข์ไม่ทนค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ อยากจะมาเล่าต่อเนาะคราวที่แล้วเนี่ยเราเล่าถึงว่าเราอะปฏิบัติธรรมจบเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็เอ่อพอเราปฏิบัติจบขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่เราได้มาก็คือสติ เนาะเมื่อเวลาเรามีสติแล้วเนี่ยมันทำให้เราแบบระลึกได้กับเหตุการณ์ต่างๆที่
อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราอ่ะมันหักมุมได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
หักมุมก็คือว่าเอ่อคนคือเราได้มารู้ความจริงอะค่ะเรื่อยๆนะคะเราพอยิ่งปฏิบัติธรรมยิ่งชัดขึ้นว่าในแต่ละคนเนี่ยที่เราแบบเคยเข้าใจว่าเขาช่วยเหลือเรานะคะส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยอะค่ะที่ช่วยเหลือมาเนี่ย
อืม
ก็ จะมีอะไรที่เอ่อ มาจากการหวังผล ด้วยนะคะ แพรก็จะสรุปแบบคร่าวๆเลยนะจากแบบคนแรกเลยอะที่
อืม
เอ่อได้มารู้ความจริงนะคะแล้วมันหักมุมสุดๆเลยนะคะจาก ปู่เบอร์หนึ่งนะคะ คือปู่เบอร์หนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกเล่าในตอนก่อนน่ะคือปู่เบอร์หนึ่งเนี่ย จะช่วยแพรตั้งแต่ตอนสอบแอร์แล้วนะคะแพรก็เข้าใจว่า ปู่ไม่เคยเรียกร้องอะไรนะคะก็ คือน้อยมากๆเลยกับแค่เศียรนะคะแล้วก็ผ้าสบงตอนนั้น แล้วเราก็เข้าใจว่าโอเค คือช่วงจังหวะที่ไปหาปู่ช่วงจังหวะที่เราสอบได้มันมีอะไรที่มันแบบ เหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเออปู่มาช่วยเราจริงๆนะอย่างที่เราเล่าให้ฟัง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเอ่อความจริงอ่ะมันเริ่มมาระแคะระคายนะตอนที่ ปู่เบอร์หนึ่งอะค่ะ เอ่อช่วงที่ ตอนที่จะพาแม่ไปนะคะหาเอ่อ ปู่เบอร์สองอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็แพรเนี่ยไปหาปู่เบอร์หนึ่งเพื่อต้องการความช่วยเหลือ ทีนี้เนี่ยพอ แม่อยู่กับปู่เบอร์สองมานานใช่ไหมคะทีเนี้ยแม่ก็ไม่ค่อยได้ไปหาปู่เบอร์หนึ่งแล้วจังหวะที่ จะช่วยแม่เนี่ยเราคิดว่าจะทำยังไงให้แม่ออกมาจากปู่เบอร์สอง ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากปู่เบอร์หนึ่งโดยการที่จะกลับไปนะคะทีนี้เนี่ยอ พอปู่เบอร์หนึ่งบอกแม่นะคะแล้วแม่เนี่ย ก็เลยเชื่อปู่เบอร์หนึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่า เรื่องราวมันก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าหลังจากที่เจอปู่เบอร์หนึ่งนะคะปู่เบอร์หนึ่งก็ให้แพรนะคะเอาน้ำมนต์ธรณีสารนะคะ เจ็ดวัด นะคะพร้อมทราย นะคะ แล้วก็เสมา แล้ว ปู่เบอร์หนึ่งไปทำพิธีให้ เราก็คิดว่า อ่า ท่านจะช่วยเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าท่านเป็นเคยที่ ท่านเป็นคนที่แบบช่วยเรามาตลอด เราเข้าใจแบบนั้น ทีนี้พอหลังจากเหตุการณ์น้ำมนต์ธรณีสารใช่ไหม แล้วก็มีเหตุการณ์ที่แบบ เริ่มมาระแคะระคายก็คือ ตอนที่ช่วยแม่นอกจากไปเอาน้ำมนต์ธรณีสารแล้วเนี่ย ก็ยังต้องไปเอาดินน้ำมันมาปั้นหุ่นนะคะ ซึ่งตรงนี้มันเริ่มผิดปกติละ แล้วก็ อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปู่เบอร์หนึ่งเนี่ยให้แพรเนี่ย เอาหุ่นตัวเนี้ยไปขว้างที่ตำหนักปู่เบอร์สอง เหมือนเป็นการท้าทาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอเรารู้สึก ทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มไม่ปกติละ นะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่ ทำให้เรารู้สึกแย่ลงก็คือในเรื่องของสุขภาพประจำเดือนนะคะ ไม่เคยเป็นเลยตั้งแต่ กลับไปหาปู่เบอร์หนึ่งนะคะ ตั้งแต่แบบไปช่วยแม่ออกมาจากปู่เบอร์สองเนี่ย แล้วกลับไปหาปู่เบอร์หนึ่งเนี่ย คือ สภาพร่างกายจากประจำเดือนที่มาตรงทุกครั้งนะคะ เดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย อย่างมากเลทก็ไม่นานอะ ไม่เกินอาทิตย์ กลับกลายเป็นว่าประจำเดือนเราเนี่ยเริ่มมาแบบ คือเดือนหนึ่งสี่ครั้ง มันผิดปกติมาก มันไม่เคยมาเยอะขนาดนั้น มันเหมือนขับเลือดเสียหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ มันตัวบวมผิดปกติ มันเหมือนคนท้องอืด อืม แล้วก็คือเราก็คิดว่าจริงๆแล้วเรากลับมาหาปู่เบอร์หนึ่งอะ ชีวิตเราน่าจะดีขึ้นนะ แต่ทำไมมันเหมือนชีวิตเรามันเริ่มแบบตกต่ำลงอะเนาะ ทั้งสุขภาพร่างกาย แล้วก็หน้าที่การงานกลับมา ปู่ก็แค่ได้บอกว่าเดี๋ยวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ยังไม่เห็นอะไรที่มันแบบดีขึ้นมานะคะ จน อ่า อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยคือตอนที่เวลาที่แพรไปกับแม่ในช่วงตอนสมัย สอบแอร์ได้ใหม่ๆ แล้วก็เป็นแอร์แล้วเนี่ย คือแบบปู่ก็จะคุยดีกับแม่นะคะ แต่พอเหตุการณ์ที่แพรได้มารู้จักกับโจ้แล้วอะ เราพาโจ้ไปด้วย
อืม
คือมันมีพฤติกรรมที่ เอ่อ เปลี่ยนไปอะ คือปู่เบอร์หนึ่งก็จะชอบแบบตะคอกใส่โจ้ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ คือเรียกว่าไงดีตอนแรกๆอ่ะยังไม่ค่อยอืมวันแรกๆที่ไปเจออ่ะ ยังพูดดีด้วย แต่ พอนานวันเข้านานวันเข้าพอหลังจากช่วยแม่ออกมาแล้วทีเนี้ยเริ่มไปหาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น ทีนี้พฤติกรรมของเขาก็จะเริ่มเอ่อพอถามอะไรไปเขาจะย้อน ย้อนใส่หน้าเลย แล้วก็พูดจาย้อนแบบ แบบเหมือนทำไมมาถามเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยถามแบบคือถามโง่ๆอ่ะประมาณนั้นคืออารมณ์แบบนั้นเลยคือถามว่าทำไมแบบ แล้วก็ก็จะคอยแบบ เหมือนเมินๆแล้วก็ไม่สนใจแล้วก็พยายามแบบตอบปัดๆแล้วก็ไม่มองหน้าอะไรเงี้ยคือจะเห็นเริ่มและก็
อืม
จะเป็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆด้วยอืม
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าพอมีเหตุการณ์ที่แบบ เอ่อ ต้องพาแม่ออกจากปู่เบอร์สองเนี่ย เอ่อ มันทำให้เหมือนค่อยๆรู้ความเป็นจริงว่าปู่ที่เราเคยเข้าใจว่าปู่เบอร์หนึ่งเนี่ยช่วยเหลือเรามาตลอดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มันเริ่มไม่ใช่ละ มันเริ่มรู้สึกว่า เอ่อ ที่ผ่านมา เขาช่วยเพราะอะไร มันเหมือนมีในเชิงแบบ อืม ในตัวร่างทรงเนี่ยมีความแบบเชิงชู้สาวด้วยไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เอ่อ คือจากสิ่งที่เขาทำมาเนี่ย มัน จริงๆแล้วเขาก็จะคอยพูดมาตลอด แต่ตอนนั้นเราไม่ได้ ไม่ได้คิดมากไงคะ คือพูดว่าเนี่ยให้พยายามให้อยู่ตัวคนเดียว สมมุติว่าถ้าใครจะมาชอบ ใครจะมาจีบ หรือแบบจะคบใคร ก็คือแบบเหมือนแบบไม่ได้ค่ะ ดวงยังไม่ได้ ไม่ ไม่ดี ให้อยู่คนเดียวไปก่อน ทำงานอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดอะไร ก็คิดว่าดวงเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ แต่พอจากเหตุการณ์ที่ปู่เบอร์หนึ่งมา มาแสดงกับโจ้แบบเนี้ยนะคะ มันเริ่มทำให้เราแบบรู้คำตอบแบบทีละนิดละนิดอย่างเงี้ยค่ะ จนนาทีสุดท้ายที่แบบไปหาเทพจีนนะคะ แล้วก็ วันนั้นน่ะพอไหว้แล้วก็ปัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเนี่ยนะคะ ก็ทำให้มีเอฟเฟกต์ในร่างกายนะคะ แล้วก็เหมือนท่านมาบอกเราใน ในจิตในใจเราเลยว่าให้ถอยห่างจากปู่เบอร์หนึ่งนะคะ คือหลังจากนั้นก็เลยแบบรีบบอกแม่เลยนะคะ มันก็คือว่า เมื่อเรา เรารู้สึกว่าเมื่อเราทำบุญบ่อยๆ แล้วเรามีเจตนาดีเนาะ เราคิดดีที่จะพา เอ่อ แม่เนี่ยหลุดจากตำหนักทรงก็คือปู่เบอร์สองนะคะ กลับกลายมาเหมือนเป็นแบบ เหมือนโดนกระทืบซ้ำอะ คือเราเข้าใจว่า เอ่อ ปู่เบอร์หนึ่งเนี่ยช่วยเรา แต่ แต่มันกลับกลายเป็นว่าพอเราจะพาแม่ออกจากปู่เบอร์สองอะ มันกลายเป็นว่ากลับไปโดนปู่เบอร์หนึ่งกระทืบแล้วทำร้ายอีกทีนึง มันเหมือนว่าจะบอกว่า มันเป็น คือหนีเสือป่าจระเข้อะ คือจริงๆปู่เบอร์หนึ่งเนี่ย เป็นกับเราตั้งแต่แรกแล้ว แต่แค่นาทีนั้นเนี่ย ตอนที่ยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะ เราไม่ ไม่ได้มีสติไงคะ คือคิดว่าเขาช่วยเรา แต่พอก็ต้อง ก็ต้องรู้สึกว่าปู่เบอร์สองเนี่ยมีผลทำให้ เรารู้ว่าปู่เบอร์หนึ่งเป็นยังไงนะคะ มันก็เหมือนเป็นการแย่งลูกศิษย์กันนั่นแหละ เหมือนพอรู้ว่า เฮ้ย พอเราไปเล่าว่าเนี่ยที่เราหายไปอ่ะ เพราะว่าแม่กับเราเนี่ยไปหาปู่เบอร์สองนะ แล้วพอปู่เบอร์สองช่วย แล้วกลายเป็นว่า อ้าว มารู้ว่าปู่เบอร์สองแบบ ทำเรา ปู่เบอร์หนึ่งก็เลยแบบ คือรู้ว่าเราหายไปนาน มันก็เลยทำให้ปู่เบอร์หนึ่งรู้สึกว่า ต้องการจะเอาลูกศิษย์เรากลับมา เพราะว่าปู่ก็จะมีแบบพูดแบบเหน็บแนม ปู่เบอร์หนึ่งก็จะบอกว่านี่เป็นยังไงล่ะหายไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนเป็นการซ้ำเราอะค่ะ อืม ว่าเอ๊ะทำไมกลับมารอบนี้แบบปู่แบบ ไม่เหมือนเดิมเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ จนทำให้ เนี่ยแหละค่ะ ที่ ทำให้เราได้เห็นการกระทำของเขาอะค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วคนที่เราเข้าใจว่าช่วยเหลือเรามาตลอด มันค่อยๆเฉลยทีละนิดว่า แต่ละคนก็หวังผลประโยชน์นะคะ
อืม
คือปู่เบอร์หนึ่งก็ต้องการให้เราหลุดออกมาจากปู่เบอร์สอง ต้องการช่วยแต่กระทืบซ้ำนะคะ ว่าเอ้ยหายไปตั้งนาน แล้วปู่เบอร์หนึ่งเนี่ย ก็ ต้องการจะให้เรามาเป็นลูกศิษย์แล้วก็กลับมาทำบุญกับเขาเนี่ยเหมือนเดิม นะคะ
อืม
นั่นคือจุดหักมุมที่เรารู้สึกว่า อ๋อ คนที่ช่วยเราที่เราคิดว่าเนี่ยเขามีบุญคุณตลอดเลยนะ คือเราจำว่าทำให้แม่เราขาหายนะ แบบแม่แบบไปรักษาสามวันขาเดินแบบดีขึ้นเลย
อืม
เฮ้ย เราสอบแอร์โฮสเตสเราสอบได้นะคะ เราได้สองที่ด้วย คือทุกอย่างต่างๆอ่ะ เมื่อเรารู้สึกว่าเราตอนนั้นเรางมเรียกว่า เชื่อแบบไม่มีสติดีกว่าค่ะ มันอาจจะเป็นความงมงายในตอนนั้น
อืม
เพราะเราต้องการหาที่พึ่งนะคะ แต่เราสามารถหาที่พึ่งได้ แต่เมื่อนาทีที่เราหาที่พึ่งแบบ ไม่มีสติ เราก็อาจจะไปหาที่พึ่งผิด เพราะเข้าใจว่าคนนั้นน่ะดีกับเรา
อืม
เราก็อยากจะช่วยเหลือเราจริงๆ อ่า พอสุดท้ายเราได้รู้คำตอบก็คือ เราก็เลยถอยห่างจาก เบอร์หนึ่งไป ด้วยเหตุการณ์สุดท้ายที่ไปหาเทพจีนนะคะ เราเทพจีนบอกว่า บอบอกว่าให้ถอยห่าง ทีนี้เนี่ย ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่โจ้เห็นอาการของแม่
อืมก็เอ่อตอนนั้นน่ะมันด้วยความว่าที่ตอนนั้นน่ะที่พอไปหาเทพจีนแล้วอะครับมันก็เราก็ยังยังยังมีไป ไปหาอยู่แต่เราเริ่มตะกิดตะขวงใจ แต่ทีเนี้ยผมจากก็เปลี่ยนจากการว่าเราไปแบบ ไปด้วยความศรัทธาเนาะทีนี้เราก็กลายเป็นไปด้วยความว่าการสังเกตมากขึ้นแล้วดูมากขึ้นทีนี้ผมก็ดูว่า คือดีว่าก็แยกไปกับแม่ครับแล้วคือไปเจอกันที่ที่ตำหนักของปู่เบอร์หนึ่งแหละ แต่เนี้ย เอ่อแม่เขาก็มารักษาขาเหมือนเดิมแต่ว่า สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกได้รู้สึกได้ว่ามันมันแปลกคือ แม่บอกว่ามารักษาขาแต่ แม่มาบ่อยมากมามาแบบมาถี่ ทั้งที่เมื่อก่อนอ่ะแพรเคยเล่าให้ฟังว่าสามวันหาย
ใช่
แต่ว่าทีนี้
แม่เคย แม่เคยไปรักษาสามวันหายเลย
อืม อืมแต่ทีเนี้ย ผมเห็นว่ามามาบ่อยอืมมาบ่อยมากแล้วก็ ที่สังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งคือ แม่บ่นอยู่เหมือนกันว่าขาแม่บวม
อือฮึ
อืมแล้วก็เห็นอยู่ว่าขาแม่บวมบวม คือเพราะเราก็ไปเจอแม่ที่ตำหนักบ่อยๆก็จะเห็นอยู่ตลอดเห็นเรื่อยๆครับอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็จะมีเห็นอยู่อะครับว่า เอ๊ะทำไมขาแม่เขามันดูบวมกว่าเก่านะอืมเพราะที่ที่เห็นนะมันมันไม่ได้บวมมาอย่างนั้นมาก่อนอืมเพราะอาทิตย์ก่อนมันไม่บวมอย่างนี้แน่ๆ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ขาแม่ คือ ก็จะมีคุณน้าคนหนึ่งที่เขาเป็นลูกศิษย์เหมือนกัน อืม เขาก็คนเนี้ยก็จะมาเป็นลูกศิษย์ประจำ ก็จะเจอหน้าบ่อย ผมก็เห็นเหมือนกัน แล้วก็ เอ๊ะ ทำไมเมื่อสัปดาห์ก่อนก็เห็นน้าเขา แต่ทำไมครั้งเนี้ยน้าเขาก็ยังดูบริเวณหน้าบริเวณคอเขาอะค่อนข้างที่จะบวมขึ้นมากว่าสัปดาห์ที่แล้ว อืมทีเนี้ย
อืม
ผมก็เลยมานั่งคิดเหมือนกันว่า นั่นมานั่งวิเคราะห์เหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมแบบ ทำไมแม่ อย่างที่แพรแพรบอกครับว่า ทำไมแม่หายเร็ว สามวัน ผมก็เลยคิดว่า อยู่ๆคนเราจะหายจากอาการเจ็บปวดได้ด้วยความรวดเร็วขนาดนั้นน่ะ ถ้า ถ้าไม่ใช่การรักษา เพราะว่าถ้าเป็นการรักษาจริงๆอ่ะมันไงดี ถ้าเป็นแผนปัจจุบันมันไม่น่าจะหายเร็วขนาดนั้นด้วยซ้ำ แล้วก็อาจจะเป็นด้วยยาหรือเปล่า ถ้าคิดในมุมในทางวิทยาศาสตร์ ก็มีโอกาสเป็นพวกสเตียรอยด์หรือเปล่านะ หรือเป็นยาอะไรที่ลดความเจ็บปวด หรือระงับความเจ็บปวดณตอนนั้น และเห็นผลเร็วในทันทีหรือเปล่า ผมก็เลยลองหาข้อมูลดู ซึ่งหาข้อมูลของผมมันก็คือได้แค่ภาษาของคนที่ไม่ได้รู้วิทยาศาสตร์ครับ แต่ก็คือผมก็ search ข้อมูลว่าอ่ะสเตียรอยด์อ่ะถ้าใช้เกินขนาดมันก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้ในหลายๆแบบ มีทั้งบวมบ้างหรือว่ามีอาการอื่นๆ ซึ่งผมก็ไม่ได้ดูว่าไอ้ผลข้างเคียงนั้นในทางวิทยาศาสตร์ผมก็ไม่ได้แน่ใจ แต่ว่าสิ่งที่ผมมั่นใจได้แน่ๆคือเอ่อการที่แม่อยู่ๆหายเร็วภายในแค่สามวันจากอาการนั้นน่ะที่เดินกระเพกแม่ค่อนของแพรค่อนข้างเดินกระเพกมาก ค่อนข้างอาการเจ็บค่อนข้างเจ็บมาก แต่ว่าแค่ สองสาม วันแล้วอาการดีขึ้น หรือมาหาแล้วก็เดินปลอออกไปได้เลย ซึ่งอาการตรงนั้นก็เลยทำให้ผมสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นยาอะไรบางอย่าง หรือสารอะไรบางอย่างที่ใส่ให้ในชาที่ให้ดื่ม
เพราะว่าตอนที่เขาเอาถ้วยอย่างตอนที่แล้วที่แพรเล่าให้ฟังว่าคือตอนก่อนคลิปก่อนเนี่ยคือเขาผสมมาเรียบร้อยแล้วคือเราไม่เห็นว่าตัวสมุนไพรที่มันอยู่ในถ้วยอ่ะคือเขาผสมอะไรมาบ้างคือเขาให้แบบเหมือนกับผู้ช่วยอะค่ะก็เป็นลูกศิษย์เนี่ยไปผสมอยู่ข้างด้านหลัง
อืม อืม
ตำหนักที่บ้านเขาอะค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้มาผสมตอนหน้าว่าใช้สมุนไพรอะไรคือเหมือนกับว่าชงมาแล้วก็ถือมาให้กินอะ
อืม อืม อืม
เออแต่ว่าคือที่สันนิษฐานก็คือเหมือนครั้งนู้นเลยที่แม่รักษาสามวันหายอ่ะอาจจะใส่สเตียรอยด์มาในปริมาณที่ที่ไม่ได้มากไปอาการบวมเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ออกชัดแต่มาลดอาการปวดแบบไปได้
มันน่าจะสั้นสั้นด้วยแหละเพราะว่าแค่สามวันมันยังไม่แบบยังไม่เยอะพอ
อืม ใช่ อ่าแต่พอแม่มารักษารอบเนี้ยตอนที่แบบถอยออกมาจากปู่เบอร์สอง
อืม น่าจะเป็นเดือนเลยมั้งค่อนข้างบ่อยนานเยอะเป็นหลักเดือนแล้วล่ะ
อ่า เออ แล้วพอแบบเห็นอาการแม่แบบเริ่มขาบวมอะไรเงี้ยคุณน้าแบบ
อืม
หน้าบวมขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันแบบมันผิดปกติละประกอบกับว่าแบบ อืม เทพอะค่ะ ท่านก็แบบเหมือนสื่อสารนะเนาะ บอกว่าให้เราแบบถอยออกมาจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า เราก็เลย เป็นเหตุการณ์ที่ เจอหลายๆเหตุการณ์แล้วมานั่งรวบรวมสติ นะคะ แล้วก็ถึงจะได้รู้ว่า อ๋อ ควรถอยแล้วนะ
อืม
แปลว่าคนที่เราเข้าใจมาว่าช่วยเหลือเราตลอดอะ จริงๆอะ ตอนเนี้ยเขากลายมาเป็นทำลายแล้วก็ทืบเราซ้ำละ
อืม
อืม เพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่ต่อไปทำไมนะคะ แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ย ก่อนที่แม่จะออกมาเนี่ย ก็ได้เสียเงินทำบุญ สร้างหลังคาให้เขาด้วยนะคะตำหนักตอนนั้นน่ะ
อืม
ก็คือเหมือนขนของไปให้เขาสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ถือว่า คือแม่จะหลุดพ้นจากตรงนี้ละ อย่างน้อยปู่เบอร์หนึ่งเนี่ย ถ้าคิดในแง่บวกก็คือว่า ปู่เบอร์หนึ่งอะทำให้แม่หลุดออกจากปู่เบอร์สอง เพราะจริงๆแล้วถ้าปู่เบอร์หนึ่งไม่ช่วยพูด แปลว่าแม่เนี่ย ก็จะยังอยู่กับปู่เบอร์สอง โดยที่
อืม
ใครพูดแม่ก็ไม่ได้ออกมานะคะ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพอปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เริ่มเห็นภาพนั้นชัดขึ้นนะคะ ทำให้ณปัจจุบันเนี้ย อโหสิกรรมให้เขาแล้วค่ะ